พื้นที่อุทยานแห่งชาติแม่วงนะครับมีเขาเรียกมีเขตติดต่อกับเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งนะครับซึ่งเป็นพื้นที่มรดกโลกนะครับอีกด้านหนึ่งก็ติดกับถ้าฝั่งกำแพงเพชรก็จะติดกับอุทยานแห่งชาติคลองลาน นะครับโดยตัวทั้งสองสามพื้นที่เนี่ยก็จะมีชุมชน ที่อาศัยอยู่เป็นพื้นที่ป่ากันชนนะครับเป็น buffer zone ที่อยู่ประชิดป่าเลยอยู่เขตรักษาพันธุ์ติดเขตรักษาพันธุ์ติดเขตอุทยาน แต่ว่าในพื้นที่ห้วยขาแข้งแล้วก็อุทยานแห่งชาติแม่วงเนี่ย แม่วงเนี่ยมีชุมชนที่อยู่ใน พื้นที่เขตอุทยานมีอยู่หนึ่งชุมชนคือบ้านบุแมวนะครับประมาณ20ครอบครัว นะครับส่วนพื้นที่อื่นๆเช่นขาแข้งเนี่ยจะไม่มีชุมชนอยู่คลองลานก็ไม่มีชุมชนอยู่ข้างในนะครับก็จะเป็นชุมชนประชิดทั้งหมด นะครับตัวแผนที่ที่บอยอธิบายเมื่อสักครู่นะครับคือถ้าท่านสังเกตให้ดีเส้นสีแดงด้วยนะครับ เส้นสีแดงต่างๆที่เห็นอยู่เนี่ยรวมทั้งสีม่วงเนี่ยอันนี้ก็เป็นพื้นที่เขาเรียกว่าเป็นเส้นของลำห้วยต่างๆที่เวลาถ้าเกิดฝนตกลงมา น้ำที่มาช่วยเติมแม่วงนะครับเติมจากห้วยแม่วงเนี่ย ผมเมื่อเย็นผมอาจารย์ตัดสิน ตื่นเต้นมากนะครับ <laughs> ไปค้นพบว่า น้ำที่มาจากอุทยานแห่งชาติแม่วงคือน้ำแม่วงเนี่ยไม่ได้ผ่านลาดยาวนะครับ ไม่ผ่านตัวอำเภอลาดยาวนะครับ อ้อมห่างจากอำเภอลาดยาว4 กิโล นะครับอันนี้แต่ว่าคือหมายถึงว่าข้อมูลที่บอกว่าน้ำที่มาจากแม่วงมันไหลผ่านลาดยาวนี้อันนี้เล่าให้ฟังว่าข้อมูลจริงๆคือไม่ใช่นะ ห้วยแม่วงมันไม่ได้ไหลเข้าลาดยาวนะครับมันไหลอ้อมลาดยาวห่างลาดยาวใน4 กิโล นะครับแล้วก็ห้วยที่ลงมาทับลาดยาวอีกห้วยหนึ่งเขาเรียกเป็นห้วยอะไรสักอย่างแต่ว่าคลองม่วงใช่ไหมครับคลองม่วงที่มาจากคลองผูก อันนั้นมาลาดยาวแน่ๆนั่นนะครับไม่ใช่ห้วยแม่วง นะฮะ ทีนี้ผมก่อนที่ผมจะเล่าสถานการณ์ให้ฟังอยากให้ดูตัวข้อมูลนี้นะครับถ้าดูเขาศกกกนะครับที่บริเวณที่มีลูกศรชี้นะฮะที่จะสร้างเขื่อน ถ้าหมายถึงว่าถ้าเราดูแบบง่ายๆประมวลน้ำง่ายๆนะครับถ้าหน้าฝนเนี่ยมันจะกักน้ำได้แค่ในเขตอุทยานนะครับ เห็นไหมฮะมันจะมีน้ำเฉพาะในเขตอุทยานแต่ข้างนอกเนี่ยมันมีห้วยสาขาที่มันไหลอยู่ถ้าเวลาฝนตกเนี่ยมันเทลงจากอย่างกรณีผมยกตัวอย่างว่าอันนี้คือเขาแม่กระทู้หรือเขาชนกันที่เขาพูดถึงนะครับ มันก็จะเห็นว่ามีสายน้ำอยู่ถ้าเวลาฝนตกเนี่ยน้ำมันเทลงลาดยาว คือลาดยาวลักษณะถ้าดูจากตัวแผนที่นะครับถ้าดูจากความสูงเนี่ยความลาดชันเนี่ยลาดยาวจะเป็นแอ่งกระทะหมายถึงว่าตัวตลาดอำเภอลาดยาวนะครับทั้งหมดเนี่ย มันจะเป็นพื้นที่รับน้ำอย่างดีเพราะว่าถ้าน้ำที่ตกทั้งหมดไม่ใช่เฉพาะตรงนี้นะฮะรอบนี้ทั้งหมดเลย มันจะไหลลงลาดยาวทั้งหมด นั่นคือสาเหตุน้ำท่วมที่มันท่วมลาดยาวเนี่ยมันมาจากหลายหลายทิศทาง แต่ว่าเล่าให้ฟังว่าถ้าตัวแม่วงจริงๆไม่ได้ผ่านลาดยาวแต่ว่าเห็นทิศทางน้ำที่มันมา น้ำจากนี้ก็เทลงมาทางนี้นะฮะมาทางลาดยาวคือไหลลงนี้หมดเลยอันนี้ก็ไหลมาทางนี้หมด อันนี้เขาเรียกคลองโพ ผมจะอยู่ที่นี่นะฮะบ้านผมอยู่ที่นี่อยู่บริเวณนี้ ตอนนี้คือเขามาสร้างเขื่อนเพิ่งจะสร้างเสร็จไปเมื่อปีที่แล้วเพิ่งกักเก็บน้ำเป็นปีแรก มีอ่างคลองโพเนี่ยนะฮะเขื่อนคลองโพเนี่ย คือแต่เดิมเนี่ยเขาบอกว่าน้ำจากคลองโพจากเนี่ยไหลมาท่วมลาดยาว แต่ถ้าไปศึกษาข้อมูลจริงๆอย่างที่ผมเรียนไปแล้วก็คือว่าเราจะเห็นว่าน้ำที่มาจากคลองขลุงมาจากห้วยธรรมชาติอีกหลายหลายเส้นทางเนี่ยลาดยาวเป็นพื้นที่น้ำหลาก ไม่ใช่น้ำท่วม พื้นที่น้ำท่วมต้องเป็นสิงห์บุรี ลพบุรีชัยนาทอ่างทองอยุธยาที่น้ำท่วม คือน้ำที่ลาดยาวจากที่ผมไปก่อนที่ผมจะมาเนี่ยเราได้มีการไปสำรวจข้อมูลจากชุมชน 40 ชุมชนโดยรอบนะครับที่อยู่โดยรอบก็คือว่า ตั้งแต่เส้นทางออกจากนี่เลยฮะออกจากบริเวณนี้มา ตลอดเส้นทางไปจนถึงลงมาจนถึงแม่น้ำเจ้าพระยา เส้นนี้1เส้นนะครับ มาทางนี้1เส้นสำรวจมาทางนี้อีก1เส้น ประมาณ40ชุมชนเท่าที่เราเห็นก็คือว่าตัวชาวบ้านเนี่ย เขาไม่ทราบข้อมูลเลยว่าเขื่อนมันจะมาช่วยอะไรเขาต้องเข้าใจพื้นฐานชุมชนที่นั่นนะครับว่าชาวบ้านส่วนใหญ่เนี่ยทำการเกษตรแล้วก็ ฐานะค่อนข้างยากจน คือทุกคนอยู่ในวังวนหนี้สินเนาะ ตั้งแต่นี้ฮะ จากนี่มาทั้งหมดนะครับชุมชนที่อยู่นี่รวมทั้งแบบนี้ด้วย คือทุกคนเนี่ยอยู่ในภาวะที่ต้องดิ้นรนเพื่อหนี้สินนะ คือทำนาคนที่ทำนาทางฝั่งนี้ก็ทางฝั่งลาดยาวเนี่ยทำนาปีละ3ครั้ง คือก็ทำได้สบายๆอยู่แล้ว พอเราบอกว่ามันจะไปตอบโจทย์มันแก้ปัญหาน้ำท่วมยังไงเขาก็ตอบไม่ได้ไม่ได้คุยกับชาวบ้านนะครับ เขาบอกจะแก้น้ำแล้งน้ำแล้งไงคุณก็มีน้ำใต้ดินก็คุณก็สูบมาทำนาอยู่แล้ววันนี้ก็ไปดูก็ได้ครับที่ลาดยาวยังทำนาอยู่ ขณะปีนี้ว่าร้อนสุดแล้งสุดนะลองไปดู อันนี้คือข้อมูลในข้อเท็จจริงในพื้นที่นะครับก็เป็นแบบนี้เพราะฉะนั้น การที่จะบอกว่าแก้ปัญหาน้ำแล้งอย่างที่คุณภาวเดชพูดไปนะครับอาจจะแก้ได้ในบางส่วนเท่านั้นเองแต่ปริมาณน้ำที่มันมีในเขื่อนเนี่ยซึ่งมันต้องแบ่งไปหล่อเลี้ยงเขื่อนส่วนหนึ่งแล้วมาใช้การเกษตรส่วนหนึ่งมันไม่พออยู่แล้วในพื้นที่ที่เขาพูดถึงอ้างอิงมา 209,000 ไร่อะไรไอ้290,000 ไร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนั้นส่วนหนึ่งแล้วก็ที่สำคัญคือมันมีน้ำอยู่แล้วบางส่วนแหละ ซึ่งเขาสามารถทำนาได้ตามปกติ แต่นี้ผมเล่าสถานการณ์ให้ฟังนิดหนึ่งก็คือว่าชุมชนที่อยู่ทั้งหมดเนี่ยฮะก็เป็นชุมชนที่มีการรักษาป่ารวมทั้งนี้ด้วยนะฮะอันนี้เขาเรียกเขาแม่กระทู้เนี่ย ชุมชนที่อยู่โดยรอบเนี่ย คือกลุ่มที่อยู่โดยรอบเนี่ยตอนนี้แบ่งเป็น2ส่วน คือส่วนที่เห็นด้วยกับไม่เห็นด้วย ไม่ได้เต็ม 100% นะครับทั้งสองส่วนนะไม่ได้เต็ม 100% นี่คือสถานการณ์ในพื้นที่ ส่วนที่เห็นด้วยถามว่าเห็นด้วยเพราะอะไรเขาบอกว่าเห็นด้วยเพราะว่าเขาบอกว่ามีเขื่อนแล้วเขาจะได้ มีอาชีพใหม่ เอาคนเขาเรียกอะไรนะเอาคนไถนาเอาคนทำไร่ไปหาปลาไปพายเรือหาปลามันจะเข้ากันไหมครับคิดว่า มันไม่ได้เปลี่ยนได้ง่ายๆนึกออกไหมครับอันนี้เป็นอันหนึ่งเป็นการเปลี่ยนวิถีชีวิตกับสิ่งที่สองอันที่สองก็คือว่าเขาบอกว่าชาวบ้านจะได้ รายได้จากเป็นการอะไรท่องเที่ยว คือทำโฮมสเตย์แต่ว่าท่านไปดูที่หน้าทางเข้าแม่เลวาก่อนครับวันนี้ ที่นั่นรีสอร์ทขึ้นเต็มหมดแล้ว ชาวบ้านที่ไหนไปทำโฮมสเตย์ใครจะไปพักโฮมสเตย์ชาวบ้าน อันนี้คือข้อมูลข้อเท็จจริงในพื้นที่นะฮะ แต่ว่าตัวชาวบ้านเองเนี่ยพอเวลาเขาบอกว่าเขาจะได้ประโยชน์อย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยอันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ซึ่งชาวบ้านอาจจะมีความขัดแย้งอยู่ในตัวนะครับแต่ว่า วัฒนธรรมชนบทอันหนึ่งเท่าที่เราเจอนะครับก็คือว่า หนึ่งผู้นำเช่นผู้ใหญ่บ้านอบต.อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ว่ายังไงชาวบ้านก็จะเอาตามนั้นแหละ ทีนี้เขื่อนแม่วงเนี่ยถามว่าทำไมถึงมีคนเห็นด้วยส่วนหนึ่งนะครับที่เป็นปัญหาก็คือว่า พื้นที่ที่จะถูกสร้างเขื่อนมันอยู่ในเขตอุทยานนึกออกไหมครับไม่กระทบที่ทำกินชาวบ้าน แล้วมันง่ายมากในการที่ไปปลูกมวลชนให้เห็นด้วยว่าในการสร้างเขื่อนไม่ส่งผลกระทบต่อแต่ว่าคุณกลับจะได้ประโยชน์ กลับคืนแต่ว่าวันนี้ทุกท่านที่มาในวันนี้ได้เห็นแล้วว่าข้อมูลเป็นแบบนี้นะฮะ ข้อมูลที่ทางทุกภาคส่วนมาเติมข้อมูลให้ในวันนี้ว่าเป็นแบบไหนอย่างไร นั้นวันนี้ถ้าผมให้ข้อมูลเพิ่มเติมก็คือว่า พื้นที่ทั้งหมดเนี่ยครับวันนี้ตัวชาวบ้านเนี่ย มันมีคนที่แบบไม่มีความรู้ไม่มีความเข้าใจเลยค่อนข้างเยอะ แม้แต่ในตลาดลาดยาวเองเท่าที่เราไปคุยเนี่ยเดิมทีลาดยาวเนี่ยเราคุยไม่ได้นะ ถ้ายิ่งไปคุยในนามมูลนิธิสืบนาคะเสถียรนี่คุยไม่ได้นะครับลาดยาว แต่ตอนหลังมาเนี่ยแม้แต่สมาชิกเทศบาลหลายท่านก็มาคุยวันก่อนผมได้คุยกับสมาชิกเทศบาลที่ลาดยาวเนี่ยเขาบอกว่าเขาก็ไม่เห็นด้วยนะเพราะว่า คือหลายคนบอกว่าถ้าอ้างบอกว่าการแก้ปัญหาน้ำท่วมต้องสร้างเขื่อนแม่วงนะครับน้ำท่วมภาคกลางแต่นอกเหนือจากปริมาณกับเส้นทางน้ำที่ผมอธิบายให้ฟังอันหนึ่งซึ่งมันไม่เกี่ยวกันเนี่ยเชื่อไหมครับว่าปีที่แล้วเนี่ยที่น้ำท่วมใหญ่ทั้งกรุงเทพนะ ลาดยาวน้ำไม่ท่วม สว่างอารมณ์น้ำไม่ท่วม นะครับ แปลกไหม แต่ทุกคนก็บอกว่าโยนไปที่ น้ำแม่วงคือปัญหาน้ำท่วมใหญ่กรุงเทพ อันนี้ที่จริงนะคือกระแสมาอย่างนี้จริง แล้วถ้าพูดถึงมีคนที่พยายามสร้างกระแสว่าน้ำแม่วงเป็นสาเหตุในการ อะไรส่งน้ำมาท่วมภาคกลาง ถ้าท่านดูจากนี้นะฮะ มันเป็นส่วนหนึ่งจริงเนี่ยแต่ว่ามันเป็นส่วนน้อยมาก คือเหตุที่น้ำท่วมอุทัยธานี มันจะมาจากสองส่วนนะครับส่วนหนึ่งมาจากแม่วงจริงแหละที่มาทางแควตากแดดมาทางสแกกัง แต่เจ้าพระยามาจากไหนบ้างครับสี่สายใช่ไหมครับปิงวังยมน่าน อัดสแกกังสายเดียวก็อยู่แล้วครับดันเข้าอุทัยธานีก็เรียบร้อยแล้วครับ นั่นคือปริมาณน้ำที่มันท่วมมันมาอย่างนี้จริงๆถ้าในพื้นที่นะครับ แล้วก็ตอนนี้ตัวชาวบ้านที่เราได้ไปคุยทั้งหมด40ชุมชนเนี่ย คือให้ผมประเมินก็คือครึ่งครึ่ง หมายความว่าเห็นด้วยกับไม่เห็นด้วยคือเขารู้สึกว่าเขาเฉยๆ คือไม่มีเขื่อนเขาก็ทำนาได้อยู่แล้ว แม้แต่บางคนเนี่ยที่เราไปคุยก็คือบ้านเขาเนี่ยมันเจอน้ำหลากใช่ไหมครับ7 วัน 7 วันก็คือว่าปริมาณน้ำหลากที่มาจากอุทยานเนี่ยที่เขาพูดถึงกันเนี่ยมาจากหลายๆทิศทางที่เราเห็นเนี่ยนะฮะ อยู่ประมาณ7 วันเนี่ยมันจะแช่อยู่แล้วมันก็แห้งไปตามปกติมันแล้วก็ลงสู่ภาวะปกติแล้วเขาก็บอกว่า คือเนี่ยเขาไม่ต้องการคือมันไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยเพราะของเขาก็อยู่มาอย่างเงี้ย นะครับทีนี้อันนึงถ้าผมมองก็คือว่าถ้าเมื่อก่อนนี้เขาก่อนหน้านี้เขาอาจจะอ้างได้ว่ามันน้ำมันมาจากนี่แต่ว่าวันนี้มันมีเขื่อนที่ดัก อันนี้คลองโพที่มาจากบ้านผมที่ผมพูดถึงนะฮะ มันมีอ่างนี่ดักแล้วตอนนี้ หรืออาจจะเกิดจากนี้เปล่าไม่แน่ใจว่าปีที่แล้วที่น้ำไม่ท่วมเพราะว่าน้ำเนี่ยลงมาสมทบกันที่นี่นะฮะ แม้แต่เขาหลวงนะครับอันนี้อยู่ที่สูงนะฮะ น้ำที่มาทางนี้นะฮะ ลงมาทางนี้ลงมาลาดยาวก่อนที่จะไหลลงคลอง มันเป็นอย่างนั้นอันนี้สภาพในพื้นที่จะเป็นแบบนี้จริงๆนะฮะถ้าหากท่านมีโอกาสก็ลองศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมก็ได้ นะครับจากเว็บไซต์หรือจากตัวเขาเรียกแผนที่หรือจากอะไรก็แล้วแต่ข้อมูลพวกนี้มันจะมีให้ดูอยู่ให้เห็นพิสูจน์กันอยู่ว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร สภาพในชุมชนวันนี้เนี่ยมันกลายเป็นว่ามันกำลังเกิดความขัดแย้งในชุมชนนะฮะทั้งผู้ที่เห็นด้วยกับไม่เห็นด้วยเนี่ยกลายเป็นว่ากลุ่มคนที่ไม่เห็นด้วยนี่คือกลายเป็นอะไรแกะดำใช่ไหมถ้าเดินไปเพราะว่ากลุ่มคนที่เห็นด้วยมีลูกพี่มีบิ๊กอยู่เป็นลักษณะอย่างนั้นคือบ้านเราต้องเข้าใจว่าระบบการเมืองเขาเรียกการเมืองอุปถัมภ์เนี่ยมันมีผลจริงๆในสังคมชนบทนะ คือตัวชาวบ้านที่ไม่รู้ข้อมูลเนี่ยเขาก็ไม่รู้ผู้นำว่ายังไงก็ตามไปอย่างนั้นแหละ เขาถือว่าแบบธุระไม่ใช่ อะไรอย่างนี้บางส่วนนะแต่คนที่รู้ข้อมูลเนี่ยบางส่วนก็คือไม่กล้าที่ออกมาเพราะว่าคือประเมินแล้วไม่รู้พวกตัวเองเยอะขนาดไหนยังไงก็เป็นเรื่องแบบนี้ก็เลยกลายเป็นว่าอันนี้ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่มันกลายเป็นจุดอ่อนของชุมชนแต่ว่าถ้าเกิดกรณีของการใช้มวลชน แต่ว่าถ้าหากว่า เราได้มีโอกาสไปให้ข้อมูลชุมชนในพื้นที่เนี่ยครับหมายถึงว่า หลายๆท่านหรือหลายส่วนหลายหน่วยงานแม้แต่ส่วนราชการเนี่ยถ้าเวลาไปคุยกับชาวบ้านเนี่ยเอาข้อมูลข้อเท็จจริงไปเปิดเผยกับชาวบ้านเนี่ยมันจะเห็นชัดเจนว่าเขาต้องการหรือไม่ต้องการอันนั้นจึงถือเป็นประชามติโดยชอบธรรมอย่างแท้จริงนะฮะ คือวันนี้เท่าที่เป็นอยู่ก็คือว่าเหมือนวันก่อนเนี่ยมีสสนครสวรรค์ไปปราศัยอยู่งานบวชอะไรสักอย่างงานรดน้ำดำหัวสงกรานต์ เขาก็บอกว่าอย่าไปเชื่อไอ้พวก NGO พวกนี้มันพวกบ่อนทำลายพวกถ่วงความเจริญอะไรเหมือนเดิมฮะ คือวันนี้เท่าที่เราได้คุยกับชุมชนหลายหลายส่วนด้วยนะครับว่า คือชุมชนก็มองย้อนนะหมายว่ามองย้อนสอนเนาะ ไอ้ระบบคูคลองที่มันมีอยู่นี่ฮะคูคลองที่มีอยู่ต่างๆเนี่ยที่เป็นคลองธรรมชาติเนี่ย วันนี้ถ้ามองจากแผนที่เนี่ยมันกลายเป็นสีแบบเทาๆสีออกเหลืองๆอะไรก็แล้วแต่นี่คือพื้นที่การเกษตรที่ชาวบ้านทำพืชเชิงเดี่ยว คือการปลูกข้าวโพดปลูกอ้อยมันสำปะหลังแล้วก็ปลูกข้าวเป็นส่วนน้อยนะพื้นที่แม่วงเนี่ยแม่วงกับแม่เปิงเนี่ยฮะแม่วงก็จะมีโซนตำบลแม่เล่ที่ออกมาทางศาลเจ้าไก่ต่อที่มาทางลาดยาวที่จะปลูกข้าวแต่ว่าที่เหนือขึ้นมาทางนี้ฮะ อันนี้ทำไร่หมดเลย แต่ว่าโดยการทำไร่แบบระบบเชิงเดี่ยวเนี่ยคือท่านเห็นไม่มีป่านะฮะ คือไถทุกปีเวลาฝนตกใช่ไหมครับ มันก็ชะหน้าดินไหลลงคลองทุกปีจากคลองที่มันลึกๆรับน้ำได้ปริมาณเยอะๆเนี่ย วันนี้คลองเหล่านี้มันตื้นเขินกันหมด คือชาวบ้านบางคนเขาก็เสนอบอกว่าเอ๊ะทำไมเขาไม่พัฒนาระบบชลประทานหมายว่า เอาน้ำจากแม่วงเนี่ยหาวิธีผ่านน้ำจากแม่วงเข้ามาตามคูคลองที่มันมีอยู่ธรรมชาติเนี่ยแล้วก็พัฒนาคลองที่มันมีอยู่แล้วเนี่ย ดึงเข้ามาในพื้นที่การเกษตรให้มันได้ทั้งหมดจริงๆซะหรือถ้าที่มันไม่มีคลองก็ไปทำพื้นที่คือระบบชลประทานซะในการส่งน้ำเพื่อที่ไปสู่พื้นที่การเกษตรนี่เป็นทางเลือกหนึ่งที่กรมชลกับทางกระทรวงเกษตรไม่เคย เขาเรียกว่าไม่เคยแบบเรียกว่าเสนอเป็นทางเลือกแต่ว่าตัวชาวบ้านวันนี้เขาบอกว่าไอ้คลองที่มันมีอยู่วันนี้นะ เนี่ยอย่างเงี้ยอันนี้เป็นคลองที่แบบเป็นคลองธรรมชาตินะครับวันนี้มันตื้นเขินหมด แต่เดิมน้ำไม่เคยท่วมนะ คือลาดยาวน้ำก็ไม่ได้ท่วมทุกปีนะต้องอธิบายนิดนึงนะครับที่บอกว่าน้ำท่วมทุกปีวันนี้จากข้อมูลที่เราสำรวจแม้แต่สว่างเองเนี่ยอำเภอสว่างอารมณ์ซึ่งเป็นพื้นที่ที่เขาต้องการน้ำเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นแควตากแดดเนี่ย เอาเข้าจริงๆเราไปคุยกับชาวบ้านที่สว่างเขาก็ไม่ได้ต้องการเขื่อนแม่วงนะ คือวันนี้มันเป็นเรื่องแบบนี้ในข้อมูลในพื้นที่นะครับให้ไปเห็นกับคนในพื้นที่จริงๆถึงจะได้รู้ คนที่อยู่ที่บริเวณนี้ฮะ บริเวณนี้จะ มีบ้านมีรีสอร์ทอะไรอยู่แถวนี้ กับชาวบ้านที่ทำกินอยู่แถวนี้ แถวนี้นะไปถามเขาก็ไม่เอาเขื่อนนะฮะไม่เอาแม่วงนะ เพราะว่าอะไรครับเขาอยู่หน้าเขื่อนไงเขาโดนเต็มๆเขาไม่เอาอยู่แล้วตรงนั้นนะฮะ เนาะอันนี้ก็เป็นสถานการณ์ในพื้นที่ที่อยากมาเล่าให้ฟังในวันนี้นะครับ เนื่องจากผมทำงานกับชาวบ้านเนี่ยเราทำงานด้านการอนุรักษ์นะครับโดยใช้แนวทางการจัดการป่าชุมชนเป็นหลัก เราเคยมีการเก็บข้อมูลครับจากชุมชนตั้งแต่รอยต่อขาแข้งนะครับขึ้นมา จนถึงบริเวณแม่เลวานะเพราะมันจุดสิ้นสุดกับจังหวัดพอดีรอยต่อจังหวัด เราเคยเก็บข้อมูล19ชุมชน เฉลี่ยชุมชนละประมาณ150ครอบครัวนะ ที่เข้าไปเก็บหาของป่าเอาทุกชนิดหมายว่าที่ได้ประโยชน์จากป่าผืนนี้ นะครับคือป่าผืนนี้หมายความว่าป่าที่อยู่เป็นป่ากันชนด้วยบางส่วนก็อาจจะเข้ามาในเขตพื้นที่อุทยานบ้าง ใช้เก็บเห็ดโคนใช่ไหมครับกับเห็ดดินอีกหลายชนิดนะที่เวลาเขากินคนอีสานก็มีเห็ดอะไรที่มีเห็ดละโงกเห็ดอะไรเยอะแยะมากมายเนาะ นะครับมีตั้งเป็น10 ชนิดเหมือนกัน รวมทั้งผักหวานหน่อไม้ ไม้ใช้สอยที่เป็นไม้ล้มหมอนอนไพรที่เป็นไม้ฟืนนะฮะเชื้อเพลิงเหล่านี้ด้วย ดอกกระเจียวหรือผักหรือพืชสมุนไพรอื่นนะที่อยู่ข้างในเนี่ย เราเคยเฉลี่ยโดยประมาณออกมาปริมาณต่อปีที่นี่นะครับไม่น่าเชื่อว่า ป่าพื้นนี้มีมูลค่าถึง21ล้านบาทต่อปี นะครับแค่รอยต่อในบริเวณนี้นะฮะแค่เห็ดโคนนี่นะเห็ดโคนนี่วันหนึ่งเนี่ยโดยเฉลี่ยรายได้ชาวบ้านเนี่ยตกวันละ 1,000 ถึง 2,000 บาทนะครับ หน้าเห็ดโคนนี่นะใครเข้าไปก็ได้นะครับ นี้ ถ้าเป็นพวกหน่อไม้ไม่ต้องพูดถึงครับ วันนี้กระบวนการจัดการของชุมชนเนี่ยหลังจากที่มันมีมูลค่าแบบนี้เนี่ยเราก็พยายามที่จะดูแลรักษาพื้นที่เอาไว้แล้วก็ชุมชนที่อยู่ข้างนอกนะครับวันนี้เขาพยายามในลักษณะที่เขาดูแลเนี่ยวันนี้ เขาพยายามลดการพึ่งพิงในเขตป่าอนุรักษ์เนี่ยทั้งหมดเพื่อที่จะรักษาป่าอนุรักษ์ไว้นะฮะ วันนี้ชุมชนที่อยู่โดยรอบนี่นะครับเขาใช้เฉพาะป่ากันชนที่เขาอยู่ข้างนอกนี้ นะครับอาจจะมีลุกล้ำเข้าไปบ้างเล็ดลอดเข้าไปเก็บบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าทุกคนกำลังสร้างความตระหนักร่วมกันแล้วก็กำลังดูแลป่าผืนนี้ร่วมกันแต่อยู่ๆทำไมรัฐบอกว่า ต้องเอาป่าผืนนี้มาทำเขื่อนอะไรอย่างนี้ หลายคนก็รู้สึกสะเทือนใจจริงฮะตัวชุมชนที่เขาอยู่ที่นั่น นะครับ เพราะว่าในขณะที่ภาคประชาชนเขาใช้คำว่าภาคประชาชนนะชาวบ้านตัวเล็กๆช่วยกันดูแลป่าแทบตายคุณก็บอกว่าชาวบ้านทำผิดกฎหมายทำอะไรก็แล้วแต่ไม่รู้แหละแต่เอาเข้าจริงๆคุณกับมาตูมอยู่เนี่ยสมบัติของใครอ่ะสมบัติของคนไทยทั้งชาติ ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่อยากจะเล่าให้ฟังว่ากระบวนการที่เขาใช้ประโยชน์หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ชาวบ้านเนี่ยคือเขาสร้างความตระหนักคือเขามีการสำรวจจัดเก็บข้อมูลพวกนี้ตลอดว่าป่าผืนนี้ให้อะไรกับเขา แล้วมันไปตอบความกินดีอยู่ดีของเขาได้อย่างไรมันไปลดค่าใช้จ่ายมันไปทำให้เขาสามารถอยู่ได้ได้อย่างไร ที่นี่นะฮะก็เป็นแบบนี้ครับ
ครับผมก็